เป็นอะไรไปช่วงนี้ของขายไม่ดีฉันเพิ่งเริ่มขายของแต่ของมันดันขายดีเกินไปนะปกติเขามีแต่ปัญหาเพราะขายของไม่ได้พอของขายดีฉันก็ต้องสต็อกของเยอะขึ้นแต่ฉันอยู่คอนโดคนเดียวตอนนี้ห้องไม่มีที่เหลือเลยนั้นก็ถึงเวลาหาที่เก็บของเพิ่มขึ้นแล้วล่ะฉันควรต้องหาซื้อที่ทำโกดังงั้นหรอแต่ซื้อที่เนี่ยต้องใช้เงินก้อนใหญ่นะทั้งค่าที่ค่าก่อสร้างแถมต้องใช้เวลานั่นสิที่ถูกๆก็อยู่ไกลไปบริหารจัดการยากต่างหากมันไม่ลองใช้บริการของ MeSpace ดูล่ะ MeSpace คืออะไรหรอ Me ก็แปลว่าฉันส่วน Space ก็แปลว่าที่ว่าง MeSpace ก็เลยแปลว่ามีที่ว่างของฉัน ไม่คุ้นเลยหรองั้นเรามาดูที่จริงกันหน่อยไหมนี่ไง MeSpace พื้นที่ว่างให้เช่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่สามารถให้เป็นพื้นที่สต็อกสินค้าได้ทั่วกรุงเทพถึง แปด จุด และยังมีที่พัทยากับภูเก็ตด้วยนะที่นี่คือสาขาบางซื่อน่าจะเหมาะกับนายที่อยู่ในเมืองเดินทางมาสะดวกมากเลยล่ะมีที่ดีๆแบบนี้อยู่แถวคอนโดฉันด้วยเหรอเนี่ยข้อดีหลักๆเลยก็คือค่าเช่าที่คุ้มค่าเพราะคำนวณตามพื้นที่ถ้าตอนนี้ธุรกิจยังเล็กก็สามารถเช่าพื้นที่เล็กไปก่อนขนาดแค่ล็อกเกอร์เดียวยังได้เลยวันหนึ่งธุรกิจขยายใหญ่ขึ้นค่อยมาเช่าพื้นที่ห้องใหญ่เพิ่มอีกทีหนึ่งก็ได้แบบนี้ก็ดีเลยช่วยฉันประหยัดค่าหาที่เก็บของไปตั้งเยอะแถมเรื่องความปลอดภัยเขาก็มีมาตรฐานทั้งระบบล็อกสองชั้น ซี ซี ที วี ห้องติดแอร์ถ้าเร็วๆนี้มีงานอีเวนต์ก็ใช้ที่นี่เก็บของชั่วคราวไปก่อนก็ได้เพราะว่าเขาออกได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเยี่ยมเลยงั้นฉันเริ่มสมัครใช้บริการเลยแล้วกันใจเย็นก่อนสมัครของแบบนี้ต้องมีโปรตลอด
รับส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และลดเพิ่มไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อแจ้งโค้ด บิสตูน ถึง สามสิบ เมษายนนี้เท่านั้น